มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Maxsky Solar ของคุณอิศเรศครับ จังหวัดกระบี่ เครื่องนี้มาด้วยอาการขึ้นโค้ด 01 ครับ เช็คแล้วก็มีลายวงจรขาดนะครับ ทำให้พัดลมเกิดอาการเสียช็อตครับ มันมี เศษสนิมนะครับที่มันแตะกันอยู่ครับทำให้เกิดการช็อตครับ เปลี่ยนพัดลมไป 2 ตัวครับ มาทดสอบครั้งแรกครับ ไม่มีการชาร์จใดๆครับ ก็ตรวจเช็คพบ IC นะครับ ในด้าน MPPT มีปัญหาอีกนะครับ ก็แกะซ่อมกัน 2 รอบ ตอนนี้ก็น่าจะใช้งานได้ปกติแล้วครับ ทดสอบเปิดเครื่องทิ้งไว้ ได้ 5 นาทีครับ ไม่มีปัญหา เครื่องนี้ก็เป็นของยี่ห้อ Maxsky Solar รุ่นแรกๆนะครับ ที่ทำกันขึ้นมาตระกูลฟ้าขาวครับ หน้าจอก็เหมือนฟ้าขาว การตั้งค่าเหมือนฟ้าขาวทุกอย่างครับ เครื่อง 5,500 วัตต์ครับ 5.5 กิโลวัตต์ ระบบ 48 โวลต์ จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ ชี้ไปยังรูป หลอดไฟนะครับ ตอนนี้ก็ใช้โหลดอยู่ครับ เป็นกระแสแบตเตอรี่ 22 แอมป์ครับ เทียบเท่ากับ 800-900 วัตต์ แบตเตอรี่เป็นที่ 51.2 ครับ โหลดที่ 17% เครื่องนี้ไม่ได้ทำการซ่อมในภาคอินเวอร์เตอร์ครับ ก็จะทดสอบพอให้รู้ครับว่าเครื่องทำงานได้นะครับ ผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องนะครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องนะครับ ไฟฟ้าจะมารออยู่เฉยๆนะครับ จะไม่มีการใช้นะครับ ในโหมด SBU ครับ ตั้งกระแสชาร์จที่ 40 แอมป์ ชนิดแบตเป็น Use ครับ ก็ตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ด้วยนะครับ เมนู 26 ครับ แรงดันชาร์จ 57.5 ครับ เมนู 27 ครับ โวลต์ลอยตั้ง 57 ก็น่าจะใช้กับแบตเตอรี่ NMC นะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 40 แอมป์ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงดูครับ สัญลักษณ์แผงขึ้นมาแล้วครับ ดูการกินกระแสครับ ถ้าแผงทำงานครับ การกินกระแสต้องลดลงครับ ต้องเป็น0 ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูนะครับว่าไฟแผงได้มาเท่าไหร่ครับ โอ้ตอนนี้ไฟจากแผงนะครับ ก็จ่ายให้โหลดครับ ไม่รู้ว่ามันคำนวณอะไรยังไงครับ ไฟจากแผงครับอยู่ที่300โวลต์ครับ ชาร์จที่17แอมป์ ปิดโหลดดูนะครับ พอปิดโหลดชาร์จทันทีครับ เดี๋ยวลองไล่ดูใหม่นะครับ กดปุ่ม ESC มาหน้าแรกครับ ไฟ AC อยู่ที่ 244 ความถี่ด้าน AC in ครับ 50 เฮิรตซ์ครับ ไฟแผงอยู่ที่ 298 โวลต์ครับ ดูแล้วนะครับเซ็นเซอร์น่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ พอไล่ ดู การวัดค่าต่างๆนะครับ มีวัตต์ที่มาจากแผงอยู่ มีการชาร์จแบตเตอรี่ที่ 35 แอมป์ ครับ จากแผงมาที่ 1,900 เดี๋ยวผมลองเปิดโหลดดูนะครับที่ 900 วัตต์ครับ ใช้โหลด 900 วัตต์ครับ มีการดึงไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์ครับไปใช้เลยครับ พอปิดโหลดก็เหลือชาร์จ ดูที่ลูกศรครับ ดูแล้วนะครับมันมีไฟ มีการดึงไฟจาก switching ไปใช้งานอยู่ครับแต่หน้าจอไม่แสดงครับ เครื่องนี้ค่อนข้างนานแล้วครับ ปิดโหลดไฟแผงมาเต็มที่ เปิดโหลด เอาแผงจ่ายให้โหลดก่อนครับ เครื่องนี้ภายในนะครับเป็นสนิม เป็นหลายจุดเลยครับ ก็คงจะทำได้เท่านี้แหละครับเครื่องนี้ถ้าไม่ขึ้นโค้ด01นะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ไฟแผงก็ชาร์จปกติ เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ